สื่อโลกเปิดโปงจีนส่งอาวุธหนุนเขมรพรึบก่อนเปิดฉากยิงถล่มชายแดนไทยค่ะ เรียกได้ว่าน่าจับตามองอย่างมากคุณผู้ชมเมื่อทาง New York Times สื่อระดับโลกของสหรัฐค่ะได้ออกมาเปิดโปงข้อมูลที่เกี่ยวพันกับไทยโดยตรง โดยสื่อไทยอย่าง MGR ออนไลน์ได้นำมารายงานอ้างอิงตามเอกสารข่าวกรองของไทย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงก็ยืนยันตรงกันค่ะว่า จีนได้ส่งอาวุธหนักจำนวนมหาศาลให้กับกัมพูชา เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ชายแดนไทยกัมพูชาจะลุกลามกลายเป็นสงครามเสียเลือดเสียเนื้อในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ข้อมูลข่าวกรองระบุชัดค่ะว่า ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา เครื่องบินลำเลียงทหารจีนรุ่น Y20 จำนวน 6 ลำ บินลงมาที่เมืองสีหนุวิลล์ซึ่งไม่ได้มามือเปล่า แต่ว่าบรรทุกตู้กระสุนกว่า 42 ตู้ ภายในเต็มไปด้วยจรวด กระสุนปืนใหญ่ และกระสุนปืนคก ก่อนที่จะถูกนำเลียงส่งไปต่อยังพื้นที่ชายแดนใกล้กับปราสาทพระวิหาร พื้นที่พิพาทดั้งเดิมที่ไทยกับกัมพูชาได้มีการอ้างสิทธิทับซ้อนกัน และสิ่งที่ทำให้โลกจับตาก็คือไอ้การส่งมอบนี้ค่ะไม่เคยมีรายงานมาก่อนเลย แต่ก็ดันประจวบเหมาะพอดีกับที่กัมพูชาเร่งเสริมกำลังสร้างถนนใหม่ สร้างฐานใหม่ที่มีการตรวจสอบได้จากภาพดาวเทียม นักวิเคราะห์ที่ให้สัมภาษณ์กับ New York Times ได้ระบุเอาไว้ค่ะว่า นี่คือการส่งสัญญาณถึงท่าทีแข็งกร้าวก้าวร้าวกว่าการเผชิญหน้าครั้งใดๆที่ผ่านมา และแล้วปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา การสู้รบเนี่ยก็ปะทะขึ้นจริงกินเวลากว่า 5 วันเต็ม มีผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า 40 ราย ประชาชนหลายแสนคนก็ต้องอพยพโยกย้าย ฝั่งไทยยืนยันว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่ยิงจรวดโจมตีสถานีบริการน้ำมัน โรงพยาบาลและบ้านเรือนประชาชน จนมีพลเรือนไทยเสียชีวิตไม่น้อยกว่า 13 ราย และนี่ไม่ใช่การปะทะเฉพาะทหาร แต่ว่าพลเรือนก็กลายเป็นเป้าหมายของอาวุธด้วย ซึ่งไทยก็ตอบโต้ทันควันด้วยการใช้ F-16 โจมตีทางอากาศ กองทัพไทยชี้ชัดว่าเป็นการยืนยันศักยภาพเหนือกว่า และใช้เพื่อสกัดกั้นไม่ให้กัมพูชารุกล้ำเข้ามาได้อีก และทีนี้ค่ะเมื่อข่าวใหญ่ขนาดนี้ถูก New York Times เปิดโปง ฝั่งกัมพูชารีบออกมาแก้ต่างเลยบอกว่าอาวุธเหล่านี้เนี่ยเป็นของเหลือจากการซ้อมรบร่วมกับจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ในขณะที่กลาโหมของจีนก็รีบออกมาปฏิเสธเสียงแข็งบอกว่าเราไม่ได้ส่งอาวุธให้กัมพูชาในการใช้โจมตีไทย แต่ปัญหาก็คือหลักฐานตรวจสอบได้จากนักสังเกตการอิสระ และองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Fortify Rights กับยืนยันตรงกันว่าอาวุธส่วนใหญ่ที่กัมพูชาได้ยิงใส่ไทยนั้นผลิตจากจีนจริง และสิ่งที่ทำให้จีนเผชิญแรงกดดันอย่างหนักก็เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยปักกิ่งพยายามจะสร้างภาพว่าเป็นคนกลางที่ผลักดันให้เกิดข้อตกลงการหยุดยิง แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งกลับถูกเปิดโปงว่า อาวุธที่กัมพูชาใช้ยิงใส่ถล่มไทยนั้นเนี่ยก็มาจากจีนเองทั้งสิ้น ซึ่งก็เลยไม่แปลกที่กัมพูชากล้าเดินเกมรุนแรงขนาดนี้ นักวิเคราะห์หลายสำนักเห็นตรงกันค่ะว่าฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเนี่ยมั่นใจตัวเองมาก เพราะว่ามีจีนหนุนหลัง การมีพี่ใหญ่อย่างปักกิ่งทำให้กัมพูชาเชื่อว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าการปะทะครั้งอื่นๆที่ผ่านมา และก็อย่าลืมค่ะว่าความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้ แต่ว่าลากยาวมาตั้งแต่เรื่องของคดีปราสาทพระวิหารแล้วค่ะ ซึ่งตอนนั้นศาลโลกตัดสินในปี 1962 ให้ตกเป็นของกัมพูชา แต่ไทยก็ไม่เคยยอมรับ และนับตั้งแต่นั้นมาก็เกิดการปะทะเล็กใหญ่สลับกันไป โดยเฉพาะในช่วงปี 2551 ถึงปี 2554 ที่เคยมีการยิงถล่มกันด้วยปืนใหญ่จนเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก ดังนั้นค่ะ เมื่อรายงานข่าวกรองที่ถูก New York Times เผยแพร่ระบุชัดว่าจีนคือผู้ส่งอาวุธเติมเชื้อไฟให้กับกัมพูชา ซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดข้อสงสัยเนี่ยเพราะว่าคนในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยก็เป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีนอยู่มากมาย และการที่อาวุธจีนถูกนำมาใช้ยิงใส่แผ่นดินไทย มันก็ทำให้ชาวเน็ตหลายๆคนเขาคิดค่ะว่านี่เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากการส่งเสริมให้อีกฝ่ายมาทำร้ายคนที่เชื้อสายเดียวกันหรือเปล่าค่ะ และท้ายที่สุดแล้วค่ะ ทาง New York Times ได้ทิ้งประโยคแรงเอาไว้ว่า หลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันก็บ่งชี้แล้วว่านี่คือการวางแผนล่วงหน้าของกัมพูชามานานหลายเดือนหรือว่าอาจจะหลายปีก็ได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะแม้แต่ตอนนี้สงครามจะหยุดลงภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงที่เปราะบาง แต่คำถามใหญ่ก็คงอยู่นั่นก็คือเรื่องของว่าจีนกำลังเล่น2บทบาทหรือเปล่า ทั้งเป็นผู้จัดหาอาวุธ แต่ในขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ทำตัวเป็นผู้รักษาสันติภาพ ซึ่งการเปิดโปงในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมมันก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าในโลกความจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครที่เป็นพี่น้องที่แท้จริงกับใครหรอกค่ะ ทุกประเทศก็ต้องหาผลประโยชน์เพื่อปกป้องตัวเองทั้งนั้น ไทยเองก็ควรจะคิดให้รอบด้านค่ะว่าต่อไปควรจะวางตัวอย่างไรในสมรภูมิเพื่อไม่ให้เราเสียเปรียบไปมากกว่านี้ค่ะ